สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กันกับ Beat and
บอส
กันกับช่อง Beat Boss Family Gang
บีดบอสแฟมิลี่แกงครับ
และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge
ไปซื้อรองเท้านะครับ
ก็คือว่าเราจะไป vlog เก็บบรรยากาศที่ห้างให้ทุกคนดูนะคะ หลังจากที่โควิดเริ่มคลี่คลายนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง
ป้า และเขาจะมีมาตรการยังไงนะครับ ไปดูกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบีดกับบอสนะคะ ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเก็บบรรยากาศตอนเดินทางไปห้างให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็เข้าถนนใหญ่แล้ว เพื่อความปลอดภัยเราควรใส่เบลต์ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ทุกคนออกจากบ้านควรพกแมสกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับบัตรก่อนด้านหน้าเลยนี่
นะครับรถเราก็จะไปถึงแล้ว
ด้านหน้านะครับ ตอนนี้นะครับเรารับบัตรเสร็จแล้วนะคะเรากำลังหาที่จอดนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์วันนี้นะครับมีคนมาจอดเยอะมากเลยนะแน่นเอียบเลยนะครับนี่นะครับเราให้ตากล้องเราถ่ายดูแน่นเอียบเลยนะครับแทบจะไม่มีที่จอดเลย แต่ วี ไอ พี ว่างอยู่นะครับ
แล้ววันนี้เรามากับใครครับน้องบอส
มากับพ่อแล้วก็พี่สาวนะครับ
เดี๋ยวเราก็วนหาที่จอดนะคะ ก็น่าจะได้ชั้นนี้แหละนะคะทุกคน
ได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในตัวห้างแล้วนะครับเขาก็เปิดปกติแล้วนะครับแต่เขาแค่มีมาตรการให้รักษามาตรการไว้นะ
รักษามาตรการ รักษาความปลอดภัยนะคะ
ใช่ครับรักษาความปลอดภัย เดินกันไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่แถวศูนย์อาหารนะคะ ตรงนี้เขาจะทำโซนใหม่นะคะทุกคน
ทุกคนดูครับไฟสวยมากเลยนะเป็นแบบไม้ๆนะเดี๋ยวเราไปใกล้ๆแล้วถ่ายให้ดูนะ นี่นะครับโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยยกหน่อย ยกมือขึ้น นี่นะครับเขาสวยมากเลยแสงสว่างเยอะมากเลยนะครับ
เดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนนะคะ
ก็คือ พ่อหายอ๋อพ่อไม่ได้หายทุกคน
ฝั่งนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวา คุณครับฝั่งขวาครับ
ก็ลงกันเลย เราเป็นตัวที่ เราเป็นคนที่กลัวมันไดเลื่อนมากเลยนะทุกคนรู้ไหมเวลาเราลงเราต้องจับแล้วเราจะระแวง
<laughs>
ดึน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  ดึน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 
พ่อเรานำหน้าไปแล้ว
คนเยอะมากเลยอ่ะทุกคน
คือพ่อเราจะมาซื้อรองเท้านะคะ เลยลงมาชั้นหนึ่งนะ นี่มาที่ร้านนี้นะคะ มีรองเท้าค่อนข้างเยอะนะคะ
ตอนนี้นะคะพ่อเราก็ซื้อรองเท้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมีของน่ารักน่ารักกันนะ
เลย เดี๋ยวเราเข้ากันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ
ที่เราที่บ้านเรามีนะไว้ให้เบอร์รี่นอนตอนนี้เป็นที่นอนของนกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ของคนนะของนก
<laughs>
ตามมาตามมา ว้าว
บอสครับพูดเสียงดังๆหน่อยครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับโอเคครับ
เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่เรียนครับ เป็น adventure นะครับเหมือนได้ว่าจะเป็นใส่ได้เป็นพวงกุญแจนะ
สนใจเหรอครับ
ไอ้เปล่าครับดึงเฉย ไม่ใช่นั่งผิด อันนี้อันนี้เราเราชอบซื้อไปเล่นกันตอนเด็กๆว่าใช่ไหม
ใครชอบแบบนี้นี่มาได้เลยนะคะ เยอะมาก ค่ะตอนนี้บีเจอเครื่องเขียนนะคะ คือน่ารักมาก แล้วบีเป็นคนที่แบบบ้าเครื่องเขียนมากนะคะ แต่ว่ามันก็แบบดูแพงเนาะ คือแบบมีสีพาสเทลด้วยทุกคน นี่ทุกคนดูทุกคนดู เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ตอนนี้เราได้ตัวนี้นะคะ ทุกคนหนึ่งร้อยเก้าบาท เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินนะคะ น้องเราก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ
ผม
คนละสีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อแค่นี้พอนะคะ แค่อันละร้อยเก้าบาทก็หมดตูดแล้ว ไปจ่ายเงินกันค่ะ
มันทำปวดหัวหรอ
เดี๋ยวพี่รับเองก็ได้มา
เดี๋ยวเราไปซื้อร้านก่อนได้นะคะ ชานมบับเบิ้ลป๊อปครับ
เดี๋ยวเราไปหาพ่อกันนะทุกคนไปเลย
อีกก็น่าจะดี
<laughs> ตอนนี้นะครับเราจะไปขึ้นรถกันนะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านนะแต่เราไปกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบีดกับบอสก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวของนะคะ
ใช่เลย
ของที่บีดซื้อมานะคะ ก็จะมีเป็นหูฟังนะคะ ซื้อจากโมชิโมชินะคะ ราคาเท่านี้เลยค่ะร้อยเก้าบาทค่ะ
ของผมก็เหมือนกันนะครับ ราคาร้อยเก้าบาทนะครับ
เนี่ยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
โฟกัสนะ
<laughs> นี่นะคะ แล้วก็น่ารักกันมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ
นี่นะ แล้วก็บอดนะท่านผู้ชมเห็นไหมอะผมเห็นไหม
ของบีดเนี่ยจะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ
นี่นะนี่นะครับร้อยเก้าบาทเดี๋ยวนะตรงนี้นะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องละ ก็นี่นะคะบีดเนี่ยจะเป็นตัวสีดำอย่างนี้ ส่วนของน้อง
มันอุดหูได้เลยนะครับ
ของน้องเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะ
เทไม่ต้องไป
ของบีดจะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นสีชมพูพาสเทลกับฟ้าพาสเทลค่ะอุ๊ยขอโทษ
ผู้สนับสนุนนะครับคุณพ่อนะครับเป็นผู้สนับสนุนของเรา
<laughs> นี่นะคะ เราก็แค่เปิดลงมาตรงนี้เลย
เฮ้ยทุกคนผมใส่เข้าไปทีเนี้ยพอถอดออกมามีขี้หูติดออกมาด้วยนะเนี่ยมันอุดจนเห็นขี้หูเลยอะ
<laughs> อดจนเห็นขี้หูเฉย นี่นะคะทุกคน นี่ นี่แกะออกมาแล้วเนี่ย
บีตรงนี้มันจะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
ตรงนี้มันจะแข็งหน่อยนะคะเวลาเอาออกก็ต้องดึงหน่อยมันไม่มีสกอตเทปนะให้ดึง
นี่นะคะ
ดึงจากตรงนี้ต้องดึงจากปลายมันเดี๋ยวนี้มันนี่
นี่ดึงแล้วแหละ ดึงแล้วแหละ พี่ทำเอง
ดึงออกมาหน่อยยากดึงยาก
โอเคค่ะ
บิดลองใส่ดูดิมันจะเหมือนที่อุดหูเลยอะแค่ไม่ได้ยินใครเลย ลองใส่ลองใส่
นี่นะคะก็คือจะน่ารักมากเลย ไม่โฟกัส บอสเอาหน้าออกครับ อ่ะบอสกดกดโฟกัสเลย หลบหลบหน้าออก หลบหน้าออก ว่าไม่โฟกัสเลย นี่แหละของบีด ส่วนของน้องนะคะ เนี่ยเห็นไหม
เป็นพีเบเบนะครับ
มันจะมีความแตกต่างกันอะอ่ะบอสถือหน่อยบอสถือหน่อย ถือทั้งสองอันเลยครับ ถือ นี่นะคะทุกคน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้